ครบรอบ 3 ปี แพทพาวเวอร์แพทสู่อิสรภาพขอบคุณสังคมให้โอกาสสู่อิสรภาพและชีวิตใหม่ นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆของนักร้องหนุ่ม แพทพาวเวอร์แพท หลังจากได้รับอิสรภาพกลับคืนสู่ครอบครัวและสังคมอีกครั้ง เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2563 ที่ต้องใช้ชีวิตในเรือนจำมาเป็นเวลา 16 ปีจากเรื่องในอดีตที่หนุ่มแพทได้ทำผิดพลาดลงไป ในวันนี้ทุกๆคนในสังคมแฟนคลับเพื่อนๆในวงการบันเทิงของหนุ่มแพท เองก็พร้อมให้โอกาสในการกลับมาของหนุ่มแพท แถมยังได้รับความรักจากเหล่าชาวด้อมของหนุ่มแพทเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มชีวิตครั้งใหม่ของหนุ่มแพทเองที่ดีมากๆ และหนุ่มแพทเองก็พร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนในสังคม มุ่งมั่นเป็นคนดี กลับออกไปทำหน้าที่ลูกที่ดีและหัวหน้าครอบครัวที่ดีต่อไป ครอบรอบ 3 ปี แพทพาวเวอร์แพทสู่อิสรภาพขอบคุณสังคมให้โอกาส ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา แพทพาวเวอร์แพทได้นำทีมงานไปมอบความสุข คนที่อยู่ในเรือนจำงานนี้หนุ่มแพทได้เข้าไปมอบความสุขและส่งกำลังใจให้กับผู้ต้องขังเรือนจำบางขวางรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เรือนจำจำนวน 500 คนซึ่งหนุ่มแพทเองก็ไม่เคยลืมคนที่อยู่ในเรือนจำพร้อมไอได้จัดเต็มเลี้ยงอาหาร พร้อมกับเล่นดนตรีมอบความสุขความบันเทิงและพูดคุยให้กำลังใจอย่างเป็นกันเอง และหนุ่มแพทยังได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงช่อง 8 ด้วยว่าวันที่ 4 มกราคม เป็นเหมือนวันเกิดใหม่ของตนเองเพราะเป็นวันที่ได้รับอิสรภาพ ได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวหลังเฝ้ารอคอยมาเกือบ 17 ปี ทุกครั้งที่มีโอกาสจึงอยากให้กำลังใจคนที่อยู่หลังกำแพง ให้ทุกคนไม่สิ้นหวังในการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดี และกลับไปเป็นลูกที่ดี เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้ได้ นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่หนุ่มแพท ตั้งใจและอยากส่งต้องกำลังใจให้ผู้ต้องขังหรือผู้ที่กำลังคิดที่จะกระทำหลงผิดให้มีกำลังใจและมีสติใน การใช้ชีวิตให้มากๆนะคะ